รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การเดินทางสู่ประเทศอินโดนีเซียเป็นครั้งที่ 3 ของปองพลและทีมงาน มีเป้าหมายเพื่อติดตามถ่ายภาพสัตว์ตระกูลวานรชนิดหนึ่ง ที่ตกอยู่ในสภาวะใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง แต่สัตว์ป่าที่ควรจะระแวดระวังตัวสูง กลับเลือกพื้นที่อาศัยใกล้มนุษย์ เป็นคำถามที่ว่านี่คือสัญญาณอันตราย หรือการพบเห็นได้ง่าย จะช่วยเสริมสร้างทัศนคติที่ดีในการอนุรักษ์ เรื่องเล่าข้ามโลกวันนี้เสนอตอน ลิงอุรังอุตังสุมาตราครับ
สนับสนุนโดย AIS Roaming Online ไม่อั้นในกว่า 80 ประเทศทั่วโลก มั่นใจเน็ตไม่รั่ว No Bill Shock All New Nissan X-Trail
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมได้รวบรวมภาพถ่ายของสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์มามากมายในระยะ 10 ปีที่ผ่านมา แล้วมีสัตว์ชนิดหนึ่ง ซึ่งอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง สัตว์นั้นก็คือลิงอุรังอุตังสุมาตรา ซึ่งมีถิ่นอาศัยใหญ่ที่สุดอยู่ที่เกาะสุมาตราตอนเหนือในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งอยู่ใกล้บ้านเรามาก ผมจะได้วางแผนพาทีมงานเดินทางไปที่เกาะสุมาตราตอนเหนือ แล้วก็เข้าไปในป่าไปอุทยานแห่งชาติกุนุงเลเซอร์ เพื่อไปถ่ายภาพอุรังอุตังสุมาตราได้มามากพอสมควร วันนี้จะเล่าเรื่องอุรังอุตังสุมาตราให้ท่านฟังครับ การเดินทางสู่ประเทศอินโดนีเซียแต่ละครั้งแตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเดินทางไปเพื่อติดตามถ่ายภาพสัตว์อะไร และแหล่งอาศัยที่มีโอกาสพบเห็นตัวอยู่ที่ไหน เช่น เป้าหมายในการถ่ายช้างสุมาตรา ก็ต้องเดินทางไปเกาะสุมาตราตอนใต้ อยากถ่ายลิงจมูกยาวก็ควรไปล่องเรือในเกาะบอร์เนียว ส่วนครั้งนี้เป้าหมายของผมคือลิงอุรังอุตังสุมาตรา ซึ่งมีแหล่งอาศัยหลักคืออุทยานแห่งชาติกุนุงเลเซอร์ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะสุมาตราดังนั้นการเดินทางก็ต้องวางแผนตั้งแต่เลือกสายการบิน เส้นทางบิน การต่อเครื่อง ไปจนกระทั่งทีมไกด์ท้องถิ่น ซึ่งควรจะต้องเชี่ยวชาญพื้นที่ และมีความรู้เกี่ยวกับสัตว์เป็นอย่างดี เพื่อให้ข้อมูลจากประสบการณ์จริง ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการถ่ายทำสารคดี เนื่องจากสิ่งที่พบเห็นจริงบางอย่าง ก็ไม่สามารถค้นคว้าได้จากหนังสือหรืออินเทอร์เน็ต เมื่อเตรียมข้อมูลพร้อมก็ออกเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติกูนุงเลเซอร์และเริ่มการถ่ายทำ ลิงออรังอูตังสุมาตราเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งและมีจำนวนที่เหลือน้อยมากเต็มทีจึงได้รับการคุ้มครองในระดับนานาชาติเมื่อเราเดินทางไปถึงก็ต้องเตรียมเวลาให้เพียงพอที่จะถ่ายทำสารคดีนี้ แต่เมื่อไปถึงจริงๆก็พบว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดครับ การเดินขึ้นเขาที่เป็นป่ารกๆมีที่ราบสลับกับทางชันบางช่วงชันมาก จนต้องใช้ความระมัดระวังกว่าปกติทำให้การทำงานนั้นยากลำบาก และต้องใช้เวลามากกว่าที่วางแผน บางช่วงต้องอาศัยการไต่ขึ้นที่เรียกว่า four wheel คือใช้เท้าและมือทั้งสองข้างในการปีนป่าย แต่ผ่านไปไม่ถึง2 ชั่วโมง เราก็ได้พบลิงออรังอูตังใกล้ๆกับจุดที่มานั่งพักและนับว่าโชคดีที่มีมากกว่า1ตัวพวกมันเคลื่อนไหวอยู่บนต้นไม้ซึ่งสูงขึ้นไปเหนือหัวเวลาถ่ายภาพก็ต้องเมื่อยคอกันบ้าง
Một bằng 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 cách bằng cách.
ทันทีที่พวกเราเริ่มแยกย้ายกันหามุมถ่ายภาพ ลิงออรังอูตัง2ตัวบนต้นไม้ก็เริ่มเคลื่อนไหว พอลิงโหนต้นไม้พวกเราที่อยู่ข้างล่างก็แหงนคอเดินตามลิงไปเรื่อยๆเพื่อถ่ายภาพการตามสัตว์ในป่านี่นะครับต้องพยายามไม่เดินเร็วจนเกินไปเหมือนวิ่งหรือส่งเสียงดังซึ่งจะทำให้สัตว์ตกใจ พวกเราก็แหงนคอเดินตามไปช้าๆเพื่อจะถ่ายภาพให้ได้ ถ้าทำเช่นนี้ทุกวันนะครับพวกเราอาจจะพิการไปก็ได้เมื่อกลับถึงเมืองไทย
สนับสนุนโดย AIS Roaming Online ไม่อั้นในกว่า 80 ประเทศทั่วโลก มั่นใจเน็ตไม่รั่ว No Bill Shock All New Nissan X-Trail.
ปัญหาอีกอย่างของการถ่ายภาพที่นี่ คือต้นไม้ใหญ่ที่มีอยู่มากมายในป่า ซึ่งมีหลายชนิด ทั้งไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ไม้ขนาดกลาง ไม้พุ่ม และพืชขนาดเล็กทั่วๆไป การตามลิงเข้าไปถ่ายภาพจึงต้องเผชิญกับใบไม้บังหน้าบ้างบังตัวบ้าง และพวกลิงก็รู้จักใช้ความรกเหล่านี้เป็นกำบัง ลิงออรังอูตังสุมาตราคู่แรกที่เราพบเป็นแม่กับลูก ทั้งสองตัวเนี่ยโหนอยู่บนต้นไม้ กินใบไม้ไปเรื่อยๆครับ แต่ 5 นาทีก็เปลี่ยนที่ที และทำเช่นนี้เป็นชั่วโมง ในที่สุด คนก็หมดแรงก่อนลิงครับ เลยต้องหยุดพักกินข้าว พอเรี่ยวแรงกลับมาก็เดินตามหาลิงออรังอูตังกันต่อ
Mak, Kak Ida kena makan plastik lah.
อาหารกลางป่า ที่สุมาตรา เราหยุดพักจากการถ่ายภาพอรังอูตังสุมาตราที่เราพบแม่ลูกคู่หนึ่ง นี่เราก็มาพักทานอาหารกลางวัน อุรังอุตังอยู่ข้างบนเนี่ยกำลังมองเราอยู่ เราบอกเขาเดี๋ยวทานข้าวเสร็จเดี๋ยวกลับไปถ่ายกันใหม่ ช่วงบ่ายได้พบรังของลิงอรังอูตังซึ่งเป็นรังเก่าทำให้เราพอคาดการณ์ได้ว่าระยะหากินจะอยู่ไม่ไกลและมีความหวังในการพบเห็นตัว เรื่องของรังลิงอรังอูตังนี่มีเรื่องเล่าให้ฟังจากประสบการณ์นะครับ ว่าลิงอรังอูตังเนี่ย เขาจะทำรังเนี่ย วันละ 3-4 ครั้งนะคือเขาจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆเพื่อจะหาผลไม้หาใบไม้หาอาหารกินแล้วก็ไปเมื่อเมื่อยเมื่อไหร่หรืออยากจะนอนเขาก็ทำรังขึ้นมาใหม่ตรงที่ใหม่นี่นะครับแล้วก็จะไม่วนเวียนกลับมาที่รังเก่าอีกเพราะฉะนั้น อาจจะมีช่างภาพบางคนที่ไม่รู้จักนิสัยของลิงอรังอูตังเนี่ยเมื่อเห็นรัง ก็ดีใจนะฮะอาจจะตั้งบังไพรนะฮะตั้งขากล้องเพื่อจะเตรียมถ่ายลิงอุรังอูตังที่จะกลับมาซึ่งก็ปรากฏว่าอาจจะผิดหวังครับเพราะลิงอุรังอูตังจะไม่กลับมาที่รังเดิมอีก
Building
อุรังอุตังหาใบไม้ทำรังด้วยการหักมาทั้งกิ่งง่ายกว่าเด็ดทีละใบจากนั้นก็เอามาทับๆกันให้มีความหนาเป็นอันเสร็จ สามารถใช้นอนลงไปได้ทั้งตัว
ปอกมันก็มันจะพัก
รังที่ทำเสร็จแล้วจะถูกใช้งานไม่แน่นอนอุรังอุตังบางตัวอาจจะใช้รังของมันอาศัยอยู่เป็นวันหรือข้ามคืนถ้ารู้สึกปลอดภัย บางตัวอาจจะทำรังไว้แค่นอนพักชั่วคราว และสามารถทิ้งรังไปที่อื่นต่อได้ทันที เมื่อเล่ามาถึงตอนนี้ ผมอยากจะกล่าวถึงคำคำหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นจากประสบการณ์ในการติดตามถ่ายลิงอุรังอุตัง คำนั้นก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า half wild ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของลิงอุรังอุตังที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนระหว่างแหล่งท่องเที่ยวกับแหล่งอาศัยตามธรรมชาติ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปครับ
สนับสนุนโดย AIS Roaming Online ไม่อั้นในกว่า 80 ประเทศทั่วโลก มั่นใจเน็ตไม่รั่ว No Bill Shock All New Nissan X-Trail.
คำว่า Half Wild หมายถึงสัตว์ป่ากลุ่มหนึ่งที่มีความคุ้นชินกับมนุษย์ พบเห็นบ่อยจนไม่รู้สึกว่าเป็นอันตรายจึงไม่หนี แต่จะรักษาระยะห่างไม่ให้คนเข้าใกล้มากเกินไป ข้อดีของสัตว์กลุ่ม Half Wild ก็คือ นักท่องเที่ยวสามารถพบเห็นตัวสัตว์ได้ง่าย ไม่ต้องบุกป่าฝ่าดงที่ยากและอาจจะมีอันตราย การพบเห็นสัตว์ได้ง่ายก็ช่วยสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับตัวสัตว์ วิถีชีวิต และขยายผลไปสู่จิตสำนึกในการอนุรักษ์
Ada sini. หนึ่งกับ ตัวปูนด้วยเหรอ ตัวปูนไม่ได้เอามา
ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือช่างภาพอย่างพวกผม รวมทั้งนักวิทยาศาสตร์ นักสัตวศาสตร์ นักวิจัย และเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า สามารถบันทึกและศึกษาข้อมูลพฤติกรรมได้ง่ายขึ้น เพื่อนำไปสู่การวางแผนอนุรักษ์ที่มีประสิทธิภาพ ส่วนข้อเสียก็คือสัตว์กลุ่ม Half Wild ต้องสูญเสียพฤติกรรมตามธรรมชาติไปจำนวนหนึ่ง อย่างน้อยก็เรื่องสัญชาตญาณในการระวังภัย ผมมีข้อสังเกตว่าลิงออรังอูตังนี้มีความคล้ายคลึงกับมนุษย์มาก อันนี้จึงเป็นเหตุผลที่ว่าพวกกลุ่ม half wild นี้สามารถใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนระหว่างแหล่งท่องเที่ยวกับแหล่งธรรมชาติได้ ส่วนกลุ่มที่เหลือคือวายหรือสัตว์ป่าจริงๆที่อาศัยอยู่ในบริเวณป่าลึกมีความระมัดระวังตัวสูงทำให้เราพบเห็นตัวยาก มีความปราดเปรียวสัตว์บางชนิดแค่ได้ยินเสียงคนเดินในป่าก็อาจจะหนีแล้ว และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มเพชรหรือสัตว์เลี้ยงที่อาศัยอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ ลิงออรังอูตังคือสัตว์ประเภทวานรจำพวกไม่มีหาง ตามประวัติของสายพันธุ์เนี่ยครั้งหนึ่งเคยอาศัยอยู่ทางภาคใต้ของสุมาตราด้วยแต่ตอนนี้เหลือเฉพาะทางภาคเหนือเท่านั้นครับ และแหล่งอาศัยที่ใหญ่ที่สุดก็คืออุทยานแห่งชาติกุนุงเลเซอร์แห่งนี้ครับ วันนี้เวลาหมดแล้วผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ